ขายอะไรดีใน Shopee EP สอง ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู EP หนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้กลับไปดู EP หนึ่งก่อนเนาะแต่ว่าใครดูแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ สินค้าตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับ ต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกอะรายได้หลักของเราคือการขายผ้าเนาะแต่ว่าผ้ามันมีมันมีข้อเสียคือเวลามันขายอะมันต้องขายทีละตัวยกทีละตัวแล้วอีกอย่างคือมันเป็นเรื่องของสีไซส์แบบ บางทีเวลาผู้หญิง F ผ้าโอเค ผู้หญิงชอบชอบ F เสื้อผ้าเยอะกันก็จริง แต่ว่าเขาก็จะเลือกเฉพาะ สีที่เขาต้องการ ไซส์ที่เขาใส่ได้ คือต่อให้เขาชอบขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าไซส์เขาใส่ไม่ได้ มันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะซื้อใช่ไหมครับ มันก็เลยเป็นปัญหาว่าเวลาเวลาเราสั่งมาเงี้ยบางทีสต็อกมันก็จะเหลือนะฮะ บางทีไซส์ S คนไม่ค่อยสั่งนะครับ เหลือเยอะ หรือไม่ก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล เหลือเยอะอะไรเงี้ย คือมันทำให้เราจมทุนเนาะ แล้วก็มีข้อเสียคือเวลาเราขายเราต้องขายยกทีละตัวยกทีละตัวมันทำให้เสียเวลา แล้วลูกค้าที่ได้ไปก็คือได้ไปทีละคนทีละคน สมมุติว่าเรายกได้หนึ่งนาทีหนึ่งตัว แล้วออกออกทุกตัวเลยนะฮะ เท่ากับว่าหนึ่งชั่วโมง ลูกค้าจะซื้อได้แค่หกสิบตัว ซึ่งแบบนี้มันทำให้แบบมันมีข้อดีก็จริง แต่ว่ามันก็มีข้อเสียข้อดีของมันก็คืออ่าโอเค ความหลากหลายมันทำให้เราอยู่ได้อยู่ได้นานนะฮะรายได้นานเนาะทำให้ค่อยๆสะสมฐานลูกค้าฐานผู้ติดตามได้นะแต่ว่าข้อเสียก็คือมันมันช้ามันขายได้ทีละตัว แล้วก็มันเหนื่อยมันต้องใช้คน สองสาม คนอะไรเงี้ยบางทีมีตำหนิมีอะไรอย่างงี้ก็ทำให้เราต้องรับผิดชอบทำให้แบบจมทุนนะครับโอกาสจมทุนจะสูง เราก็เลยย้ายมาดูว่าเฮ้ยเราจะขายอะไรดีเราก็เลยไปเจอสินค้าหมวดหมู่หนึ่งซึ่งอันเนี้ยคือแทบทุกคนสามารถสามารถอุปโภคบริโภคได้เนาะก็คือหมวดหมู่ขนมของกินประมาณนี้ แล้วเราก็โชคดีว่าตอนนั้นอะเหมือน Shopee พยายามแบบดันดันฟีเจอร์ไลฟ์นะครับ ก็คือจะมีโค้ดแบบส่วนลดโค้ดส่งฟรีอะไรเงี้ยมาแจกในไลฟ์แล้วเราก็แบบเราก็อยู่ในช่วงนั้นพอดีเนาะเราก็เลยได้โอกาสสินค้าตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ มาดูตรงนี้นะ เปี๊ยะลาวาไข่เค็มนะฮะ ตัวนี้คือยอดขายปังมากจำได้ว่าเป็นออเดอร์แบบสูงสุดเลยที่เคยขายได้มาในในช่วงนั้นนะฮะ ประมาณ สามร้อย กว่าออเดอร์ภายในครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเหมือน Shopee อ่ะเขาแจกโค้ดด้วยจำได้ว่าขั้นต่ำสองร้อยแล้วลดร้อยหนึ่งคือลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมาก เราก็เลยโอเคหาสินค้าตัวไหนที่จะขายให้ราคาได้แบบเกินสองร้อยแล้วพอลูกค้าลดร้อยหนึ่งแล้วยังรู้สึกว่าแบบโหมันคุ้มมากมันคุ้มสุดๆ ก็เลยไปเจอตัวนี้มาเนี่ยตัวนี้แหละ คือมันเป็นมันเป็นเปี๊ยะลาวานะฮะ อ่ะเวลาเราไลฟ์ขายอ่ะตัวเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดึงดูดมากเพราะว่าเวลาเรากัดโชว์ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากกินเขาอยากลองนะครับแล้วก็แบบไส้เยิ้มๆร้อนๆแล้วยิ่งมีอ่ายิ่งลูกค้าสามารถใช้โค้ดส่วนลดได้อีกนะครับเขาก็เลยโอเคแบบสั่งกันมาเร็วมากเลยตอนแรกอ่ะ คือเราตั้งสต็อกไว้น้อยเพราะว่าตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเราอ่า อยู่ไม่ไกลโรงงานเท่าไหร่นะครับก็เลยก็เลยตั้งเป็น pre-order อ่ะส่งสินค้าภายในเจ็ดวันหรืออะไรเงี้ยคือเราไปซื้อตัวโชว์มายอมจ่ายแพงกว่าแพงกว่าราคาส่งด้วยเพื่อที่จะเอามาไลฟ์ขายโชว์กินโชว์ให้ลูกค้าดูแล้วก็ตั้งไว้เป็น pre-order ห้าร้อยชิ้น นะครับห้าร้อย ห้าร้อยกล่องกล่องหนึ่งมีสี่ชิ้นแบบนี้ อ่ะห้าร้อยกล่องปรากฏว่าแบบอ่าสต็อกอะมันมันลงไวมากเลยตอนนั้นระหว่างขายอยู่ก็คือระหว่างผมกับแฟนแฟนก็พูดไปผมก็แบบเฮ้ยสต็อกมันใกล้หมดแล้วก็เลยเพิ่มไปอีกห้าร้อยก็เลยได้มาประมาณแบบพันออเดอร์ภายในภายในประมาณครึ่งชั่วโมงนะแล้วเราก็แบบโอ้โหกลัวมากเลยจะส่งทันหรือเปล่าหรืออะไรเพราะว่าอ่าเราต้องสั่งโรงงานสองวันสามวันล่วงหน้านะครับคือไม่ใช่ว่าแบบสามารถไปเอาได้เลยนะเพราะว่าเขาผลิตตามออเดอร์มันเป็นของกินคือมันก็มีอายุขัยด้วย อ่าที่เจ๋งคือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเกินเจ็ดวันอ่ะมันอาจจะเสียได้แต่ด้วยความที่เราอยู่ใกล้โรงงานก็คือเป็นข้อได้เปรียบของเราเราสามารถวิ่งไปเอาโรงงานตั้งแต่เขาผลิตเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าใช้เวลาเดินทางอ่ะ อาจจะสองวันสามวันนะครับแล้วแต่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็จะถึงพอดีทำให้คนที่อยู่ไกลจากโรงงานหรือว่า คนที่แบบไม่ไม่ได้เปรียบตรงเนี้ย ซึ่งไม่สามารถก็คือจะไม่สามารถแบบแข่งขันเรื่องเวลากับเราได้เนาะก็เลยตรงนั้นก็เลยได้แบบ อานิสงส์ไปอ่า ตอนนั้นกำไรต้องบอกเลยว่าประมาณ สองหมื่น คือไลฟ์เดียวนะครับไลฟ์เดียวประมาณครึ่งชั่วโมงอันนั้นคือเยอะมากที่สุดแล้วที่เคยทำได้อ่ะ ตัวนี้ก็คือ อ่าสิ่งที่แนะนำนะครับก็คือลองหาสินค้าที่แบบสามารถขายทีเดียวแล้วก็ทุกคนสามารถซื้อได้พร้อมกันหรืออะไรเงี้ยมันจะอ่ามันจะสะดวกเราเนาะแล้วก็เรื่องการแข่งขันคือลองหาโรงงานหรือหาอะไรที่แบบ อ่าอยู่ในละแวกที่เราได้เปรียบ นะครับก็คือจะทำให้เราสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้ตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นอ่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นยางรองขาโต๊ะยางรองเครื่องซักผ้ายางรองอะไรเงี้ยครับนี่ดูธรรมดามากเลยเนาะแบบไม่น่าขายดีไม่น่าขายได้นะแต่ตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าออกเรื่อยๆนะครับออกเรื่อยๆ อ่ะ คือตัวเนี้ยต้องเล่าก่อนว่า เหมือน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งฝนมันตกหนักไม่รู้พายุหรืออะไรเข้าอ่ะแล้วแบบตื่นเช้ามาตอนนั้นก็กำลังจะไปเที่ยวหรืออะไรด้วยพ่อก็มาเรียกข้างล่างบ้านคือแบบน้ำจะท่วมหรืออะไรเงี้ยโอ้โหเราก็รีบลงไปเลยเพราะว่าของเราแบบเยอะมากเลยแล้วบางทีเราไม่ได้วางขึ้นชั้นทั้งหมดเพราะว่ามันเยอะครับแล้วก็มีผ้ามีอะไรด้วยคือถ้าเกิดน้ำเข้ามาทีนี่ก็คือแบบเละเราก็รีบลงไป กลายเป็นว่า อ่าตอนแรกเหมือนมันจะมันจะไม่ท่วมหรือว่ามันจะไม่เข้าบ้านอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอรถวิ่งผ่านมาเข้าตู้มคือแบบหืมเก็บของกันแบบแทบไม่ทันนะฮะ ก็เสียหายเยอะอยู่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้อะคือชีวิตเราไม่มั่นคงเลยเราก็เลยไปหาสินค้ามาไอตัวเนี้ยคือใน Shopee ก็มีนะครับใน Shopee ก็มีอ่ะเดี๋ยวลองหาให้ดูเนาะ ว่าเขาขายกันยังไงเท่าไหร่นะ แต่เราก็เอามาตั้งของเรานะครับเราก็ไม่ได้ไปอ้างอิงอะไรอ่ายางรอง อ่ะ อ่าอันนี้มีอันนี้อันนี้ร้านเรา อ่า ยางรองจะเป็นทรงๆนี้เดี๋ยวต้องดูคนที่แบบคล้ายๆกันเนาะ เออ อันนี้ร้านเรา อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ยนะฮะ หนึ่งชิ้นยี่สิบสองบาทอ่ะเนี่ย เห็นไหมครับคือผมก็เริ่มจากเนี่ยไปซื้อของของเขามาก่อนเนี่ยแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแม่งโอเคว่ะแม่งขายได้แล้วมันก็ มันก็โอเคอ่ะก็เลยไปสั่งนำเข้ามาเองจากจีนเนาะด้วยความที่เราต้องใช้เราแบบโอเคเราก็เริ่มสั่งมาน้อยๆก่อน อ่ะแล้วก็มาลงขายปรากฏว่าขายได้เราก็ขายต่อไปเรื่อยๆเวลาเราขายอันนี้จะแถมเทคนิคให้นิดนึงเนาะก็คือ เนี่ยครับสังเกตว่าเวลาเราขายเราขายเป็นชิ้น นะฮะบางคนอ่ะเขาจะขายเป็นอ่าเป็นสี่ชิ้นเพราะว่าขามันจะมีสี่ขาใช่ไหมแบบพวกโต๊ะพวก ตู้เย็นหรือว่าอะไรมันจะมีสี่ขาเขาก็ขายทีเดียวเลยสี่ขาแต่ว่ามันจะทำให้ราคาต่ออ่าราคาที่แสดงหน้าหน้าลิงก์นะฮะมันจะสูงเนี่ยอย่างเงี้ย สมมุติว่า อันเนี้ยเวลามันโชว์อ่ะมันจะโชว์แบบเท่าไหร่ขีดเท่าไหร่ใช่ไหมครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยของเขาของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเก้าบาทนะฮะของเราอยู่ที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าบาทเอ่อคนที่เขามาดูข้างหน้าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้น่าจะถูกกว่าก็เลยไปซื้อของเราก็ได้อ่ะอันนี้เป็นเทคนิคเนาะถือว่าแชร์ให้นะครับแล้วก็ราคาสูงสุดต่ำสุดอันนี้ห้ามห่างกันเกินห้าเท่านะเผื่อใครเอาไปตั้งมันแล้วว่าทำไมตั้งไม่ได้หรืออะไรเงี้ยอ่ะมันมีข้อบังคับอยู่เนาะอันนี้คือเริ่มจากความต้องการของตัวเองนะฮะ แล้วก็ต่อไป อ๋อตัวนี้ตัวนี้เด็ดมากคือตัวเนี้ย แทบจะไม่มีคู่แข่งเลยอันนี้ทุกคน อย่าแข่งนะอย่าแข่งนะอย่าเอามาสู้นะ อ่ะ คือจะเล่าว่าจริงๆตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่ดูซีรีส์อ่ะจะไม่รู้จักเลย ซึ่ง ตัวเราเองก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่ว่ามีพี่สาว เหมือนเขาอยากได้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเอาเข้ามาจากจีนให้หน่อยสิตัวเนี้ยมันเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยเห็นอ่าดารานะฮะแบบ ในในซีรีส์เขาใช้แล้วเขาก็แนะนำนางเอกใช้ว่าเนี่ยลองไปใช้ดูสิหรืออะไรเงี้ยโอเคแล้วเขาอยากได้เราก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวสั่งให้แล้วเราก็พ่วงด้วยเราก็สั่งของเราด้วยเขาอยากได้กล่องสองกล่องเราก็สั่งมาเลยห้ากล่องเอามาลองลงขายดูขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับคือเรายอมเสียดายเงิน เอามาทดลองดีกว่าเราแบบ เอ่อเสียดายที่แบบว่าเฮ้ย ตัวเนี้ยเราเคยเห็นแล้วทำไมแบบคนอื่น คนอื่นเอามาขายดีจังเลยอะไรเงี้ยรู้งี้นะฮะรู้งี้เอามาขายก่อนดีกว่าอันนั้นอันนั้นเราแบบ เราเราจะรู้สึกแย่กว่าเนาะที่แบบเสียเงินมาทดลองอะไรเงี้ย มันชื่อว่า เสี่ยวหมีหูเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวหมีฮูประมาณเนี้ยคือซึ่ง keyword เนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่ดูซีรีส์อ่ะก็จะไม่มีทางมาดูมา search เนาะมันเลยทำให้แบบการแข่งขันต่ำมากอ่ะเนี่ย ให้ดู แค่นี้เนี่ยครับ พิมพ์คำว่าเสี่ยวหมีฮูโผล่มาประมาณเนี่ย สิบล้านแต่บางบางร้านก็ไม่ใช่เนาะอ่ะเนี่ยก็อยู่ประมาณแบบแข่งกันอยู่แค่นี้นะฮะแล้วบางร้านก็เป็นร้านเป็นร้านโคลนจากจีนนะฮะเขาก็มามาลอกสินค้าไปเป็นโปรแกรมไอ้พวกนี้น่าจะเป็นโปรแกรมคือดูดไปแล้วก็ไปอัพราคา อ่ะ เราก็ไม่นับเนี่ยหลักๆก็เนี่ยครับมีอยู่ สามล้านสี่ล้านที่ขายแต่ว่าต้องบอกก่อนมันก็ไม่ได้ขายแบบดีขนาดนั้นเพราะว่า คนที่จะมา search หรือว่าคนที่จะมาหาสินค้าตัวนี้ก็ต้องเป็นคนที่ ดูซีรีส์นะครับดูซีรีส์แล้วก็เอ้ยอยากลองใช้ดูมาหาใน Shopee ดูนะครับเนี่ย เวลาไปดูสินค้าคล้ายกันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละนะฮะ ตัวต่อไปเนาะอันนี้คือแชร์นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆแบบว่า มีความชอบที่เฉพาะเจาะจงหรือว่ามีเพื่อน ที่รู้จักที่แบบเฮ้ยเขาชอบสินค้าตัวนี้หรือว่าเขาชอบ วงการเนี้ยบางทีก็จะเจอสินค้าที่แปลกๆที่ขายได้เฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ยก็ขายได้นะครับขายได้พอเรามีสินค้าพวกนี้หลายๆตัวมันทำให้แบบ มันทำให้อ่ามันมันรวมกันแล้วมันก็อยู่ได้เนาะ ตัวต่อไปตัวนี้ครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์แมวนำโชคนะฮะอันเนี้ยคือจริงๆมันก็คือสติกเกอร์แมวแหละมันน่ารักดี นะครับอันนี้สติกเกอร์เสือด้วยปีเสือ เนี่ยเอาไว้แปะนะครับไปแปะที่ไหนก็ได้เนาะ คือตัวเนี้ยข้อดีของมันเลยคือน้ำหนักมันเบา เอ่อจำได้ว่าเวลาสั่งมาจากจีนอ่ะค่าของจะอยู่ที่ จำไม่ได้ไม่ไม่น่าถึงสี่บาท อ่ะต่อตัวนะครับค่าส่งรวมกันแบบทั้งหมดอ่ะมาเป็นร้อยตัวคือมันก็มันก็มาแค่แบบซองซองหนึ่งอะไรเงี้ย ประมาณสิบกว่าบาทจากจีนมาไทยนะครับจากจีนมาไทยค่าส่งสิบกว่าบาท ข้อข้อดีของมันเลยคือน้ำหนักมันเบาแล้วมันซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าราคามันต่ำบางคนที่เขาซื้อสินค้าในร้านเราเนี่ยเขาก็อาจจะเอาเอาไปด้วยหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวอะไรเงี้ยหรือว่าเอาไปแจกเวลาแบบปีใหม่เอาไปแปะนู่นนี่นั่นนะครับดูคะแนนเยอะนะดูเหมือนสินค้าไร้สาระนะแต่ว่า ก็ลองลงไปครับลองลงไปเนาะขายได้ก็ค่อยๆสั่งมาเพิ่มค่อยๆสั่งมาเพิ่มถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราไม่ได้ลงทุนเยอะเนาะบางทีลงทุนเริ่มต้นแค่หลักร้อยก็ก็สามารถเราก็สามารถรู้แล้วเนาะว่าตัวไหนมันได้หรือไม่ได้ครับ ที่สำคัญก็คือก็ อ่าต้องขยันนะครับทำรูปทำอะไรแล้วก็อัปเดตอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะหาพยายามหาสินค้ามาเรื่อยๆเนาะโอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะอืมประมาณสี่ตัวแล้วกันเนาะ ที่จะเอามาแชร์นะครับอ่ะเอามาทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกันเผื่อว่าใครจับใจความไม่ทันบางทีก็ไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องเปล่านะอ่ะ หนึ่งคือของกินเนาะของกินขนมนะฮะ สามารถซื้อได้ทีเดียวหลายๆคนนะครับสามารถเสนอขายทีเดียวแล้วแบบสามารถซื้อได้หลายๆคนอ่าอันนี้คือแมสเลยแมสเลยนะครับ แล้วก็เรื่องการแข่งขันก็คือแบบอาจจะหาโรงงานที่อยู่ใกล้นะครับแล้วก็มีข้อได้เปรียบต่อไป เริ่มจากความต้องการของตัวเองนะฮะแล้วก็สังเกตดูว่าเฮ้ยเราอยากได้บางทีก็มีคนอยากได้เหมือนเราก็ได้อะไรเงี้ยก็เอามาลองลงขายดู อ่าต่อไปอันนี้ก็คือสินค้าเฉพาะนะฮะเวลาเราไปดูซีรีส์หรืออะไรเงี้ยอ่ะตัวนี้จริงๆมันจะคล้ายกับไอ้นี่ไอ้ขนมตัวนี้ อะไรนะ ขนม อ่านี่ตัวนี้ คือถ้าเกิดว่าใครดูซีรีส์จะรู้ว่าขนมตัวเนี้ยมันมาจากเรื่องอ่า Squid Game นะครับ Squid Game เนาะเนี่ยจากแค่แบบน้ำตาลหรืออะไรเงี้ย ก็ขายได้นะครับเนี่ยบางทีเขาขายได้เป็นพันชิ้นเป็นอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ คือบางทีแบบการดูซีรีส์ก็มีประโยชน์เนาะสามารถไปหาสินค้าไปหาอะไรมาได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คือสติ๊กเกอร์แมวนะอ่าเป็นสินค้าที่น้ำหนักเบาแล้วก็ดูดูไม่น่าจะขายได้ดูไร้สาระเนาะก็เอามาลองลงลงดูนะครับประมาณนี้โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่อยากอุดหนุนร้านเรานะครับก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับร้าน Shopee ของเราไปดูได้ว่าเราขายอะไรบ้างอะไรยังไงแล้วก็ช่วยอุดหนุนสินค้าเราด้วยนะบ๊ายบาย